ไม่มั่นใจเสียงตัวเองจะทำยังไง วันนี้พี่นัทมีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ การที่คุณไม่มั่นใจในเสียงของตัวเองเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคุณขาดการฝึกซ้อมร้องเพลงนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้เสียงที่ออกมานั้นเป๋ไปเป๋มา รอให้เสียงของคุณเนี่ยร้องเพราะก่อนถึงจะกล้าร้องนะคะ เพราะว่าการกล้าร้องเนี่ย ก็จะทำให้เสียงของคุณนั้นเพราะขึ้นเองในแต่ละวันนั่นเองค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะทำให้เสียงของคุณนั้นนิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ การฝึกซ้อมร้องเพลงทุกๆวันจะทำให้เสียงนิ่ง เสียงไม่แหลม ไม่แกว่ง แล้วก็ การร้องเพลงเนี่ยพี่นัทอยากจะบอกนิดนึงว่าเสียงของเรา ในแต่ละคนหรือว่านักร้องในแต่ละคนเนี่ย เสียงไม่เหมือนกันนะคะ มีเอกลักษณ์บุคลิก ลักษณะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นอย่านำเสียงของเรา หรือตัวเราไปเปรียบเทียบกับนักร้องคนอื่นๆ ปัจจัยหลักของการเป็นศิลปินนักร้อง หรือการร้องเพลงไม่ใช่อยู่ที่เสียงค่ะ เสียงของคุณไม่จำเป็นจะต้อง perfect เสมอไปนะคะ บางคนเสียงแหบก็มีเสน่ห์ บางคนเสียงแหลมก็ดูดี บางคนเสียงร้องเสียงเบาก็ทำให้รู้สึกว่าอินได้ง่ายขึ้น เสียงแต่ละคนแตกต่างกัน สิ่งที่พี่นัทอยากจะฝาก ไว้กับนักร้องทุกๆคนนะสำหรับนักร้องมือใหม่ นั่นก็คือในเรื่องของอารมณ์เพลงมากกว่านะคะ การที่คุณจะเป็นนักร้องที่ดีได้ แล้วก็เป็นนักร้องที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกอิน แล้วก็รู้สึกตามไปกับเสียงที่คุณร้อง รักในเสียงที่คุณร้อง ก็คือการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองค่ะ เสียงไม่จำเป็นจะต้องดี แล้วก็ perfect เสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเสียงดีหรือไม่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงค่ะ ขึ้นอยู่กับการถ่ายทอดอารมณ์เพลงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นยังไง คุณก็เป็นหนึ่งในนักร้องได้เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แน่ใจในเสียงของคุณ คุณก็สามารถที่จะถามหรือ ปรึกษามาได้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ พี่นัทก็จะตอบให้นะคะสำหรับใครที่เป็นนักร้องแล้วยังไม่มั่นใจในตัวเอง เพิ่งก้าวเข้ามาเป็นนักร้องหน้าใหม่หรือว่ากำลังที่อยากจะศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการร้องเพลง พี่นัทมีคลิปเยอะแยะมากมายที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ลองไปหาฟังกันดูก็แล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะให้พี่นัทเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการร้องเพลงก็ยินดีค่ะ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ พี่นัทพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน และจับมือคุณเดินเคียงข้างคุณไปในทิศทางที่คุณอยากจะเป็นสู่เส้นทางของการเป็นนักร้องนั่นเองค่ะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ ทำได้หรือไม่ได้ยังไงก็ยินดีค่ะ